สวัสดีค่ะช่องเจ๊จ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้เจ๊จ๋าก็จะพามาดูเนี่ยค่ะ เจ๊จ๋า ให้ปู่ทำแปลงผักขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งแปลง ก็คือกล้าผักมันยังเหลือเยอะอยู่ค่ะ แปลงผักเจ๊จ๋าไม่พอปลูกแต่เจ๊จ๋าต้องไปเคลียร์ที่สวนนู้นด้วยค่ะ เพื่อที่จะเตรียมดิน ถอนหญ้าไว้บ้างแล้วค่ะเนี่ยค่ะ แปลงทำง่ายๆค่ะ รอบนี้ ก็คือชั่วคราว เนี่ยค่ะ กระบะปลูกเหมือนเดิม ตอนนี้ก็แดดจัดวันนี้แดดแรงมากฝนไม่ตกมาสามสี่วัน จะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ กรงกระต่ายค่ะที่ไม่ได้ใช้งาน อุ้ย เปิดเอากระถางออกมาได้ไหมหรือบอกให้เปิดเอาของได้ด้วยนะ นี่ค่ะ กระถางอยู่ข้างในกรงกระต่ายก็จะเปิดใช้งานได้เวลาจะใช้กระถาง เวลาจะใช้ถาดหลุมก็ต้องเปิดเอามานะคะ ก็เอาไม้ไผ่ค่ะ เดี๋ยวโทรศัพท์ยายจ๋าจะตัด ก็พื้นที่เล็กๆแคบๆเนาะมันก็จะได้แค่นี้ ตรงนี้เดี๋ยวยายจ๋าก็จะทยอยเคลียร์ฝั่งนี้เอาเอาก้าพริกด้านหน้านะคะ มาวางตรงตรงมุมนู้นค่ะ ตรงโรงเรือน แล้วก็ วางของเปิดประตูใช้งานฝั่งนี้ค่ะ ก็จะวางก้าพริกมาแนวนี้ แล้วก็จะปลูกถั่วข้างบน เพราะก้าผักยังเหลือเยอะเนี่ยค่ะ อุ้ยแม่ <laughs> โทรศัพท์ยายจ๋าเนาะก็ เนี่ยก็ประมาณนี้ คือยายจ๋ายืนในร่มก่อนในใต้ชายคาบ้านยายจ๋าเนาะก็จะประมาณนี้ใต้ชายคา ก้าผักของยายจ๋าก็จะอยู่แบบเนี้ยค่ะ เมื่อวานยายจ๋าก็เอาสลัดลงกระถางบ้างนิดหน่อย เพราะว่ามันเหลือในถาดหลุมเนี่ย เมื่อวานปลูกไปหนึ่งถาด หนึ่งถาดครึ่ง ก็เลยแบบว่าอยากจะเคลียร์ออกจากถาดยายจ๋าก็เลยเอาใส่ในกระถาง เอ่อแต่ถ้าเกิดแปลงผักไม่พอปลูกลงแปลงเสร็จยายจ๋าก็ต้องแยกใส่กระถางแล้วค่ะ แยกใส่กระถางเรียงวางให้เต็มพื้นที่เลย เอาแค่เดินได้นิดหน่อยพอ อัดให้เต็มที่ค่ะ ขายไม่ได้เราก็กินค่ะ ไม่เป็นไร เราจะได้มีผักกินนะคะ มันคือเราเพาะกล้ามันแล้วจะได้ไม่ต้องเสีย กล้าเนาะ ก็วันนี้ก็พามาดูนะคะ ก็วางแผนไว้เนาะว่า เอ่อ ฝั่งเนี้ยจะเอาก้าพริก แล้วก็เติมปุ๋ยเติมดินหมัก เอามาวางเรียงไว้ค่ะ ตรงนี้ให้ยาวมานี่เลย อยู่ในร่ม อยู่ในร่มใต้สแลนพริกเขาอยู่ได้ค่ะ เขาเขาอยู่ได้แล้วออกลูกให้เราด้วย ขอให้เติมธาตุอาหารเติมดินปุ๋ยหมักให้เขา นะคะ ตอนนี้ก็คือให้ปู่ทำแปลงเพิ่มมาหนึ่งแปลง เอ่อถ้าเกิดว่าเอาก้าพริกเข้ามาแล้ว บางทีอ่ะเราก็จะวางกระถางได้อีกเยอะนะคะ ถ้าเราจัดพื้นที่ให้ดีๆอ่ะ คือพื้นที่แคบๆแต่ถ้าเราจัดการจัดการให้มันดีๆ เราสามารถทำชั้นขึ้นมาวางกระถางข้างบนกับรั้วน่ะได้หลายหลายกระถางนะคะ ก็คือพยายามอัดเข้าไปค่ะ พื้นที่เล็กๆแค่นี้ก็ สามารถปลูกผักกินเองได้ ปลูกผักขายได้นะคะ ค่ะ ก็พามาอัปเดตให้ดูนะคะว่าเนี่ยค่ะเมื่อเช้าก็ผักชี เนี่ยค่ะ คือไม้ไผ่ เอาไม้ไผ่ตั้งค้ำยันแปลงขึ้นมาเฉยๆนะคะ ไม่ได้อะไรมากมาย แล้วยายจ๋าก็จะเตรียมพอทำเสร็จยายจ๋าก็จะเอาใบไม้มาลองเอาอะไรมาลองให้มันเต็มแล้วพยายามใช้ดินให้มันน้อยแล้วดินให้มันโปร่งน้ำหนักเบาให้มันร่วนแล้วโปร่งน้ำหนักเบามากที่สุดคือเราต้องผสมดินค่ะถ้าเอาดินเลยทั้งหมดอะหนักแล้วแน่นพอเวลาเรารดน้ำไม่ถึงหรือว่ารดน้ำไปนานๆดินแข็งมากเหมือนอยู่ในต้นหอมของยายจ๋านะคะ เอาเอาดินที่ลงจากแปลงที่ว่ากลับมาจากบ้านจากต่างจังหวัดแล้วดินมันชื้นเยอะ แล้วก็เอามาใส่แปลงใส่กระบะใส่กระบะปลูกต้นหอมเลยพอหน้าดินเขาแห้งแข็งมากค่ะเมื่อกี้ยายจ๋าพรวนดินเติมแกลบเข้าไปเพื่อที่จะทำให้ดินเขาร่วนเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วก็เติมปุ๋ยคอกเข้าไปเนาะ นี่ค่ะก็ทำง่ายๆโดยเอากระต่ายเอากรงกระต่ายที่เราไม่ใช้แล้วนะคะที่ที่มันวางอยู่ในโรงเรือนที่ยายจ๋าวางก้าผักเมื่อก่อนนั่นแหละค่ะเอามาวางแล้วก็ยกเพื่อที่จะไม่ให้เขาโดนความร้อนจากใต้แปลงคือพื้นซีเมนต์มันจะร้อนมากแล้วเวลาเจอแดดรากผักเขาก็จะเจริญเติบโตไม่ดีค่ะให้เขายกสูงอากาศโฟข้างล่างนะคะมันจะได้ปลอดมันจะได้โปร่งอากาศระบายได้นะคะก็กระบะปลูกเหมือนเดิมค่ะประมาณนี้ก็นี่ให้ปู่ทำให้เสร็จแล้วยายจ๋าก็จะเริ่มเตรียมดินตอนนี้ยายจ๋าจะไปคลุกดินหมักดินไว้รอแล้วค่ะ ก็งานจะมีเยอะก้าผักก็รอเราต้องหาที่ลงให้มันได้แล้วค่ะ คะน้าเคลก็เริ่มจะพอลงเนี่ยลงกระถางยายจ๋าต้องไปทำดินก่อนค่ะต้องรีบ นะคะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าพาปลูกก็ไว้แค่นี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดี